กราบสบายดีพี่น้องวัตถุคน มื้อนี้ก็ ลุงสุขหรือว่าลุงวอน สิ มา เว้า สู่ฟังว่า ความคิดแต่ยังน้อยเพิ่นว่า อยากกัน ใหญ่มาแล้วสิสิเรียน อยากไปขับรถพี่น้อง อยากไปขับรถบัดนี้เนี่ย ใหญ่มาไปเรียนจบ มาแล้วก็ สิ บุกบืนให้มันได้ตามความฝัน ให้มันได้ขับรถ มาขับรถว่าซั่นซะ แล้วก็ ก็พยายามหาเงิน ซื้อรถมาให้ได้ว่าความคิดแต่อย่างน้อยนะ บัดนี้ใหญ่มาแล้วก็ ก็ ปะพยายามพี่น้องเอ้ยพยายาม มันก็ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาเจือครับ ขับรถแนวอื่นก็บ่เอานะพี่น้อง ต้องขับรถแนวที่มันได้ขับหลายๆนะ นี่ก็นี่ถึงมาแล้วรถ ให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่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  เก้าแปดศูนย์แปดพี่น้อง นี่ ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วพี่น้อง เอากา สิมา ขึ้น สตาร์ทเครื่องให้ พี่น้องเบิ่งนำกันเลยเนาะว่า เฮ็ดได้บ่นะ อันนี้ก็ ที่ สตาร์ทให้เบิ่งซื่อๆพี่น้องเพราะว่า ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงมัน ช่วงมัน หน้าฝนพี่น้องมันก็เลย รถรถมันเก้าแปดศูนย์แปดมันก็เฮ็ดงานยังยากอยู่เพราะว่ามันช่วงนี้มันเป็น หน้าบวมเนาะหน้าบวมหน้า ช่วงหน้าแล้งเขาก็ได้เฮ็ดงานพี่น้อง เบิ่ง ลองสตาร์ทไปเด้อพี่น้องเด้อ สตาร์ทแล้วพี่น้อง ตอนนี้เขาก็จะมา อุ่นเครื่องเลยเนาะอุ่นเครื่องเลยว่ามันเกิด รถผ่านหลังครับพี่น้อง พี่น้องเห็นเนาะ เอ้รถผ่านหลังเพิ่นแล้ว เดี๋ยวเบิ่งข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเด้อที่ได้หมุนกล้อง พี่น้องเอ้ย เอาสวัสดีกันเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายคลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดี